สวัสดีครับอยู่กันอีกแล้วนะครับกับ นายธนาวิพุทธ Amazing Thailand ครับบรรยากาศบรรยากาศเช้าๆนะครับ เพิ่งครับอากาศเช้าๆครับ <coughs> วันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์นะครับ ประเทศอิสราเอลยังเฮ็ดงานวันอาทิตย์นะครับ เพิ่นเริ่มเฮ็ดงานวันอาทิตย์ถึงวันศุกร์นะครับ วันเสาร์หยุดครับผม มาครับมื้อนี้มาเบิ่งว่า นายธนาวิพุทธนี่สิพามาเบิ่งหยังนะครับมื้อนี้ คือเก่าแล้วครับผมเอาครับเบิ่งเลยครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็เฒ่าแก่นะครับ เราก็ ให้ผมเก็บสตรอเบอรี่ไปแล้ว สี่ถาดครับตอนเช้านะครับเช้าๆเลยนะครับ ตอนหกโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ เก็บ เก็บต้นไม้ใส่ถาดเรียบร้อยนะครับสามสิบแปดถาดครับ เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับผมสองงานแล้ว งานต่อไปก็คือนี่ครับ ตัดยอดครับ เตรียมปลูกครับผม มาเบิ่งครับว่าเพิ่นสิตัดจังไดเดี๋ยวไปเอากรรไกรก่อนนะครับเด้อ เอากรรไกรอยู่ไสน้อ ไกรกรรไกร กรรไกรไปตัดยอดครับอุปกรณ์นะครับผม อยู่จั่งซี้แหละครับ อยู่ผู้เดียว เฮ็ดวนไปครับงาน ให้พี่ๆน้องๆได้เบิ่งนะครับ ว่าเออเพิ่นเฮ็ดงานนะครับ แบบนี้แหละครับ เงินเดือนห้าหมื่นครับ พี่น้องท่านใดที่ได้เงินเดือนหลายกว่านี้ก็ดีใจนำนะครับ คนเฮามันอยู่กับดวงกับวาสนาครับ มันแข่งกันบ่ได้ครับเรื่องดวงเรื่องวาสนา แต่เฮาก็ เฮาเฮ็ดงานได้หน่อยเฮาเก็บได้หลายเฮาก็ได้คือเก่าล่ะครับ จะไปแท้วท้อใจ อย่าไปท้อ นี่ครับ นี่ครับ เฮาก็เรียกเอา ยอดที่มันสมบูรณ์นะครับ ยอดที่มันงามๆเต็มๆอิ่มๆนะครับผมเดี๋ยวหาก่อนเด้อ นี่ครับ เห็นละ เห็นละ ครับ นี่ครับ ทุกคนครับ ยอดนี้ครับ งามครับ งามบ่งามบ่ ลูกสาวหลางามบ่ครับ นี่ นี่ครับ ลูกสาวหลานะครับเด้อ ครับ ใส่ไปหนึ่ง ตัดยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ยอดนะครับ สอง บางเที่ยก็ลืมนะครับ ตัดไปก็ตัดมาก็ลืมครับ ประมาณนี้ครับ เบิ่งครับนะประมาณสองขอครับ มันก็เอางามๆครับ เพราะว่าเขาปลูกแค่อาทิตย์หรือสองอาทิตย์นะครับพอมันออกหาก พอต้นไม้ออกหากหรือติดแล้วนะครับ เพิ่นก็จะเอาไปขายเลยนะครับ เพิ่นจะบ่ปล่อยให้มันยาวนะครับ เพราะว่าคันปล่อยให้ ให้ต้น ยอดยาวนี่มันจะขายบ่ได้ครับครับ มาต่อกันนะครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้ติดธุระนิดหน่อยนะครับต่อกันเลยครับตัดต่อครับผมหายอดงามๆสวยๆครับ หาเมียพันธุ์ดีๆครับถ้าเมียพันธุ์ดีก็ ต้นไม้เฮาก็จะงามนะครับโอ้เป็นหวัด อากาศเย็นครับ หูดังตันนะครับเด้อเสียงซาวเฟกมันหลายช่วงนี้ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องป้องไปนะครับผม อยู่กับนายธนากับแบบนี้นะครับเป็นกันเองเด้ออย่าถืออย่าสากันนะครับ หากันหาก็นี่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  นี่ครับ ให้ได้ยี่สิบสี่ยอดนะครับ บางเทีก็นับบ่ถึงหรอกครับหลง เว้าลายก็ลงไปครับ มาเว้ากับกล้องกับเว้ากับครอบครัว มาเว้าแต่ครอบครัวมากับมาเว้ากับกล้องครับ นี่ ภาพสวยๆงามๆนะครับเบิ่งครับ ถ้าเราตัดดอกใหญ่จังซี่นะครับ เราไปปลูกแล้วมันจะ มันจะบ่งามปานใดครับมันจะใหญ่โพดนะครับ เราก็ต้องหาดอกที่มันปานกลางครับ ซุ้มที่ปานกลางนะครับ หมายว่า กลางๆนะครับผม ครับตอนนี้ก็ตัดได้สามกล้องแล้วนะครับ เก่งบ่ครับคุณครับ <laughs> ตัดได้สามกล้องแล้วนะครับ เหลืออีกหลายครับคุณ อันไหนที่วางอัน กล้องพลาสติกไว้ครับ นะครับแม่นหมดแล้วครับ จะได้ตัดครับ ก็สิบ่เกินเช้านี้แล้วครับแล้วครับ ครับเอาพอไว้ใส่นักกันใจผมบัดนี้ ไปหลายแล้วได้คนโอ้ย เนาะ นี่นะครับ ตัวนี้เพิ่นเฒ่าแก่สั่งให้ตัดดอกออกนะครับ ตัดดอกทิ่มครับ เพราะว่าคันปล่อยให้ดอกขึ้นจั่งซี้มันจะบ่แทงยอดครับ ตัดยอดตัดออกครับ ดอกนี้เพิ่นก็ไปขายได้แล้วครับนี่ นี่ครับ ดอกไม้ประดับครับเอาไปมัด เฮ็ดเป็นช่อดอกไม้นะครับ จะขายได้ครับ ขายได้ทุกอย่างครับว่าจะเอาคืนไปขายครับ ทุกอย่างเป็นรายได้ครับผม นี่ครับเบิ่งเอาเด้อครับเด้อไปประยุกต์ใส่บ้านเฮา ผมว่า น่าสิมีประโยชน์หลายอยู่ครับเพราะว่าบ้านเฮาก็เดี๋ยวนี้ก็ ไม้ประดับพวกหมอนพวกไทรนี่ก็ ราคาแพงนะครับ เป็นช่วงของมันเนาะขนาด ต้นเดียวแลกรถแลกบ้านยังแลกได้เลยครับ ช่วงน้ำขึ้นก็ฟ้าวโกยเอาครับ น้ำลดก็มีแต่ตอเท่านั้นแหละครับ บ่เหลือหยังครับเหลือแต่ตอครับน้ำ ชีวิตการทำงานเมืองนอกครับ ของแต่ละคนบ่คือกันครับ เมื่อวานนี้ผมก็ไปรับจ็อบ รับจ็อบไอ้ เพิ่นหยังก็กวาดทรายออกจากกันแปลงสตรอเบอรี่ครับ เมื่อวานนี้ ไปกวาดทรายซอยเพิ่น ก็ได้อยู่นะครับ จากสองร้อยห้าสิบเชคแล้วมั้ง เพิ่นก็สิจ่ายมื้อนี้แหละครับ เป็นเงินสดนะครับ ก็ดีครับ ค่าแรงเรา เราก็ได้อยู่นี่อยู่ เราก็ มื้อวันเสาร์เราก็ไปหารับจ็อบนำหมู่นำพวกเพิ่นครับ นำอ้ายนำพี่เพิ่น หม้องเพิ่น เอ้อ อยากได้คน คนเพิ่นขาดจั่งซี้นะครับ วันเสาร์ก็ คนประจำเพิ่น เพิ่นก็สิเมื่อย เมื่อยแหน่จั่งซี้นะครับ เราก็ไปขอเฮ็ดนำเพิ่นซะ เออ คันนายจ้างเพิ่นโอเค เราก็เฮ็ดซะ เพื่อหารายได้หากับกับค่ากับข้าวกับน้ำนะครับ ค่ากับข้าวกับน้ำเรา บ่ต้อง มาเอาเงินเดือนเราไปซื้อครับ เอาเงินรายจ็อบรายวันเรานี่แหละครับ จ็อบเราไปรับจ็อบมา มาซื้อครับ เงินเดือนก็ส่งกลับบ้านนะครับ ให้ลูกให้เมียได้ใช้ได้เก็บได้ซ้ำได้เก็บได้กำนะครับ บ่มี คนรวยบ่รู้ดอกครับว่าคนจนเขาเป็นแบบใดครับ แต่ว่าคนจนน่ะสิรู้ว่าคนรวยเป็นแบบใดครับ เพราะว่าทุกคนก็เริ่มมาจากจุดเริ่มต้นที่บ่มีเงินนั่นแหละครับ ครับ เริ่มมาจากจุดเดียวกันล่ะครับ สำหรับอั่น ผู้ใดที่อั่นเพิ่นเป็นเจ้าหนี้เจ้าสินเราก็ ค่อยใช้ค่อยปลดไปครับ มันบ่มีผู้ใดดอกครับที่สิปลดหนี้ได้ภายในสองเดือนสามเดือนครับ เราต้องค่อยๆปลดไปนะครับเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นหนี้เป็นสินก็สู้ๆครับ ผู้บ่มีหนี้มีสินก็เก็บออมรอมริบ เก็บให้ได้หลายๆไปบ้านเราก็สิได้ไปเฮ็ดธุรกิจ เป็นของเจ้าของนะครับ ทุกคนเริ่มมาจากศูนย์แหละครับ แต่ว่าเราสิ พอเรา มีเงินมีทองแล้วเราก็สิ เฮ็ดจั่งใดครับ ให้มันต่อยอดไปได้นะครับ ให้เราอยู่รอดปลอดภัยครับ บ่ต้องมากลับมาจนอีกนะครับ นี่แหละครับ จมไปครับ จมไป เฮ็ดงานไปก็จมไปครับ เมื่อวานนี้ใครแน่ครับ เฮ็ดงานนำ พวกอ้ายพวกพี่เพิ่นก็ได้เว้าได้หัวได้ม่วนนะครับ ก็บ่เมื่อยครับ ก็งาน งานก็หนักอยู่แล้วครับ สตรอเบอรี่นะครับ ตอนแลงเพิ่นก็พากันปิด ปิดผ้ายางครับ เพื่อบ่ให้อั่น เพื่อบ่ให้ น้ำค้างนะครับ ตกใส่ หมากสตรอเบอรี่นะครับ ถ้ามันตกใส่มันก็ จะบ่งาม มันจะเปียก แล้วก็เวลาเราเก็บมันก็จะเน่านะครับ เราถึงต้องปิด ปิดผ้าครับ ประมาณ ชั่วโมงครึ่งนึงครับ เมื่อวานครับ ปิดผ้านะครับ มืดพอดีครับ ฮอด ปิดตั้งแต่บ่ายสาม บ่ายสามบ่ายสามครึ่งฮอดห้าโมงครึ่งนะครับ ม่วนครับม่วน <laughs> มาเด้อเฮ็ดงานต่างประเทศม่วนม่วนนะครับม่วนอีหลี สามกล่อง สามกล่อง สามกล่องนะครับสี่ สามกล่องนะครับผม ก็จะเป็น ถาดใหญ่ก็มีอยู่สิบ สิบกล่องครับต้องเฮ็ดสิบถาดครับ เป็นจำนวนถาดที่ต้องทำนะครับแปดสิบเก้าสิบถาดครับผม นี่ครับถาดที่เฮ็ดไว้งวดมื้อนึงนะครับบ่ทันได้หมดนะครับ ยังบ่หมดครับก็จะได้เฮ็ดเพิ่มนะครับเพิ่มจากตัวนี้ไปตัวนี้ก็ประมาณจากสิบ สิบบ่เนาะ สอง สี่หก แปดสิบสิบสอง สิบสองสิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าครับมีอยู่ยี่สิบห้าถาดครับตอนนี้ต้องทำเพิ่มอีกหกสิบถาด ตัวเล็ก ถาดเบอร์เจ็ดหกสิบถาด ถาดเบอร์เก้า อีก หกถาดครับแต่ อันนี้น่าจะไม่พอ ถาดไม่พอ ครับนี่แหละครับงานของมื้อนี้ครับผมตัดต้นไม้ดอกไม้ตัดยอดเสร็จแล้วก็ ที่ทำการ เตรียม ถาดใส่กระถางน้อยนะครับเพื่อจะทำการยัดขี้งัวลงไปนะครับใส่ขี้งัวครับผม นี่แหละครับตอนนี้ก็ มื้อนี้ก็เรียบร้อยครับผมขอบคุณครับที่ติดตามชมนะครับ ของนายธนาวิพุทธ Amazing Thailand นะครับผม ช่อง YouTube หัวใจ แรงงานเกษตรนะครับ ต่างแดนครับผม ภาคเกษตรครับ โอ้ยเนาะดูภาคเกษตรครับ ก็ สำบายแล้วครับสำบายสำบายก็หลายหม่องบางหม่องมันก็สำบายกับผมครับบางหม่องมันก็ลำบากเมื่อวานนี้ก็ไปเฮ็ดงาน รับจอบเพิ่นมาก็ ก็เมื่อยล่ะครับแต่ว่าก็ม่วนครับเพราะว่าหมู่หลายเนาะครับเนาะ โอเคครับฝากไว้เท่านี้นะครับคลิปนี้ครับสำหรับผู้ใดที่เข้ามาใหม่ก็มา เบิ่งมาติดตามนะครับว่ากดติดตามแล้วก็สิกดกระดิ่งพร้อมนะครับเพื่อ ให้ได้เบิ่งคลิปใหม่ๆในการอัปเดตของการทำงานนะครับ ของผมก็สิบ่มีหยังหลายนะครับก็สิมีแต่สตรอเบอรี่ครับสตรอเบอรี่แล้วก็ไม้ประดับนะครับก็จะมีลงแพ็คแต่ลงแพ็คบ่ได้ถ่ายครับเพราะว่า ย้านเพิ่นแบบว่าเพิ่นสิว่าให้เนาะครับเนาะ ครับเขามีโอกาสที่ ถ่ายคลิปเบิ่งนะครับเด้อนี่เอ้าเดี๋ยวๆปิดท้ายคลิปกันครับ นี่ครับ ทุกคนครับนี่มันคือต้นหยังครับบอกนะครับ ต้นอะไรบอนอะไรครับ บ้านเฮามันสิมีราคาเท่าไหร่เนาะนี่อันนี้อันนี้มันขึ้นในกระถางแล้วผมใส่ ครับ ผมก็บ่รู้จักชื่อมันนี่ครับนี่ ไม่รู้จักชื่อนะครับถ้าใครรู้จักชื่อก็บอกด้วยนะครับ มีราคาเท่าไหร่ครับผมขอบคุณครับ